เฮ็ดได้ข่อยสิได้ปลูกเฮือนนะข่อยไปถามนะในเมื่อดินมีปัญหาแบบนี้
อืม อืม
ข่อยถามเพิ่นนะแล้วเพิ่นว่าเพิ่นละว่าวันนี้เพิ่นละอยากเปลี่ยนให้บาดนี้อยากเปลี่ยนบอนไม้ให้บอนที่มันเพียงข่อยไปเบิ่งมาแล้ว
อืม
<coughs> บอนไม้นะ
อืม
แล้วเขาว่าแต่ให้โบราณได้บาดนี้ให้ความกว้างนะเท่าเก้าอยู่แต่ว่าความหอมนะมันหอมเข้า
อืม
เป็นสิบเมตรคูณสิบเมตร
อืม
เพิ่นให้ละทางความคิดเห็นของท่านหมอนี้เห็นดีจังไดกับเรื่องนี้
อืมเอา
พี่น้องเปิดภาพขึ้นก็มาหาท่านหมอมาถามท่านหมอพี่น้องท่านหมอเพิ่นก็ย่างมาอยู่ตู้พี่กลางเวียงกลางเว้นกลางคืนเพิ่นเมื่ออยู่เฮือนน้ำเอื้อตอมพุ่นพี่น้องเพราะว่าหยังสาเหตุก็คือเพิ่นน่ะเด็กน้อยหลายอยู่หั่นแหละเราบ่ได้นอนเราบ่ได้พักผ่อนหั่นนะเราก็เลยมาพี่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยังดอกเนาะเฮาเข้ามาในมื้อนี้เฮาก็สิมาถามรายละเอียดพี่น้องเอ้ยเรื่องที่ดินดอนท่านหมอนี่ล่ะก็คือคลิปก่อนนะเฮาถ่ายลงไปว่าสิให้เพิ่นเปลี่ยนให้บ่หรือว่าท่านหมอสิเอาอยู่บ่อนเก่าบ่นะแต่ว่ามันมีปัญหาเฮาล่ะบ่อยากได้บ่ได้บ่อนเก่าอยากให้เพิ่นเปลี่ยนให้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนให้ก็คือเห็นนั่นแหล้วบ่อนเปลี่ยนก็ได้สิบเมตรคูณสิบเมตรแบบว่ามันก็ได้ครึ่งของครึ่งอันเก่าแต่ว่ามันก็เป็นดินเพียงแบบว่าติดทางแดงอีกนะพี่น้องเพราะว่าติดแล้วเพิ่นสิเฮ็ดทางแดงเข้าเนาะและทางเฮาก็สิได้มาถามความคิดเห็นของท่านหมอเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหรือบ่หรือว่าจังใดนะพี่น้องเพราะว่าคันสิไปขอเงินคืนมันบัดคือสิเป็นไปบ่ได้เนาะเงินก็เพิ่นใช้เบิดแล้วเด้ถึงปีหน้าปีไหนปีฮื้อหาได้จังสิมาคืนคันว่าสิเอาเงินเพิ่นว่าเฮาก็โอ้เฮาก็อยากฮ้อนเนาะเฮาก็พาวอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้เราอยู่ไปท่าพุ่นมันก็บ่ได้แล้วนะอีกอย่างที่ดินตอนนี้มันก็บ้านเมืองเพิ่นก็ติว่ามีผีมีสางมาเฮซอกเฮซักเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดทางเฮาก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเนาะสาเหตุหลักๆแล้วก็ได้เพราะว่าหยังมันสิผิดบ้านพานเมืองเพิ่นและเป็นหยังมาเพิ่นบ้านเมืองสิติเฮาหั้นนะก็เลยสิมาถามความคิดเห็นจากหมอว่าเพิ่นสิเอาหรือบ่ไปเข้าไปเบิ่งเลยอ่ะสบายดีท่านหมอ
สบายดี
อืมซื้อรถพุ่มพวงบ่นี่
อืม
ทงเท่าไดนี่
ส่งสิบพัน
โอ้เข้ามาก่อนข่อยก็สิซื้อให้ข่อยก็บ่จักแนว
อืม
อืม <coughs> เป็นไดรับสบายอยู่ปะ
สบายอยู่มันมันมีไฟบุญอยู่นี่
หืม
มันมีไฟบุญว่านอนหลับอยู่
นอนกลางค่ำกลางคืนก็ได้
อ่ะหากก็ได้ตื่นหนึ่งสองตื่นแน่นอนอยู่นี่
อืม โคตรกระเรือยุ่งยากเนาะ
อืม
ยุ่งยากขนาดเนาะ
อืม
โอ้มาพี่น้อย ตอนเที่ยงตอนนี้ก็สบายดีเด้อ เอฟซีเนาะ
สบายดี
<coughs> ก็คือวันนี้เฮาก็สิมา ถามความคิดเห็นของท่านหมอและเจ้าของเพิ่นผู้ที่ ถ้ารับอัน การช่วยเหลือครั้งนี้เนาะ
โดย
และ มีแนวมาถามท่านหมอก็คือคอยนะได้ไปคุยกับอัน ทางบ่อนเจ้าของที่ซื้อดินให้คือหลานเจ้าฮะละ
อืม
เนาะ และคอย ไปคุยกับเขาว่า เฮ็ดได้คอยสิ ได้ปลูกเฮือนนะคอยไปถามนะในเมื่อดินมีปัญหาแบบนี้
อืม อืม
คอยถามเพิ่นนะแล้วเพิ่นว่า เพิ่นละว่าวันนี้เพิ่นละอยากเปลี่ยนให้บาดนี่ อยากเปลี่ยนบอนไม้ให้บอนที่มันเพียงคอยไปเบิ่งมาแล้ว
อืม
<coughs> บอนไม้นะ
อืม
แล้วเขา ว่าแต่ให้โบราณได้บาดนี่ให้ ความกว้างนะเท่าเก้าอยู่แต่ว่าความหอมนะมันหอมเข้า
อืม
เป็นสิบเมตรคูณสิบเมตร
อืม
เพิ่นให้ละ ทางความคิดเห็นของท่านหมอนี้ เห็นดีจังไดกับเรื่องนี้
อืมเอา หมอค้า
มัน เจ้าสิบติบ่หรือว่าอย่างไร
บ่
<coughs> ละถ้าเอาบ่นี้ค่อยก็ว่าเห็นดีเห็นงามอยู่เพราะว่าหยัง หนึ่งมาดินเฮาก็บ่ได้ถม
อืม
<coughs> เด้อ
อืม
สองมา มันก็เป็นที่เพียง
อืม
แล้วก็ ปลูกเฮือนไทยเลยแล้วก็บ่ได้อยู่ในคลองน้ำน้ำมาก็บ่ได้พัดอีก
อืมไหลไปเลยไหลนอกเลย อ่าแล้วนั่นแล้ววะ
มันบ่มีช่ำนั้นอยู่โนนพู้นเนาะ
อืมเออเออโดน
แต่โนนแต่ทิศทางทั้งนั้นเขาจะเฮ็ดทางเข้าเด้
เออเออเอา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 
และ ตามมาบาดนี้
อืม
ผีสางนางไม้หรือว่าที่เพิ่นติก็บ่มี
อืม
มันเป็นข่าวสะอาดได้บาดเนี่ย
อืม
และใบตาดินตาดอนก็เป็นใบดินของเขาละเอียดแล้ว
อืม
ของเอื้อยแข็งนะ
อืมอืมอืม
แล้วมันสิบ่มีปัญหากัน
อืมอืมเอา
บาดเนี่ย คอยได้คุยกับเพิ่นละเอียดแล้วว่าเพิ่นสิเปลี่ยนให้ถ้าเจ้าพอใจ
อืม อืมเอาเอา
เพิ่นว่า คันสิขอเงินคืนมาไปซื้อบอนไม้นี่ มัน
หมดแล้ว
บ่มีเราเอานะจำเป็น
เนี่ย
คันถ้าพี่หน้าพี่นายละได้แล้วอะ
ว้าตัว
และเพราะว่ามันสมควรอยู่ดินนี่มันสอง
อืม
นั่นแหละ สถานการณ์แบบนี้มันก็ยากเนาะ
อืม
เพราะว่าหยังดินนะคือมื้อนี่มันก็เป็นราคา
อืม
ดินนะมันแพง ถ้าซื้ออยู่บ่อนใดก็มันเจ็ดแปดหมื่นบาทพู้บ่อนอื่นพัดมันจากได้ไง
มันเป็นแสน เป็นแสน
เบาลิซื้อแต่ ห้าปีขึ้นหลังสี่ห้าปีขึ้นหลังก็ยังสามหมื่นสิบเมตรคูณสิบเมตรนะ
อืม
อันนี้ สิบเมตรคูณสิบเมตรนะก็สองหมื่น มันก็เรือเพื่อซักน้ำก็ได้เฮ็ดพักก็ได้
อืม
ปลูกเฮือนแล้วเนาะ
บ่ได้เหลือสิบเมตรยาวเติบก็สิบเมตรมันทน
อ่า เฮือนน่ะคอยไปสังเกตเฮือนชาแตงอ่อนก็สี่เมตรหนึ่งยังบักใหญ่
อืม
อ่ะนะ สี่เมตรคูณแปดเมตรหนึ่งก็ได้
อืม
เจ็ดเมตรห้าสิบแล้วว่าแต่ก็เบิ่งมันรับแปดเมตรอันนั้นนะทั้งมุ้งเยินออกแล้วเนาะ
อืม
และท่านหมอมีความคิดจังไดบาดนี่เอ้าเว้าให้ข้อยฟังแหน่
เออเฮ็ดได้เอา บ่ติบ่ทานเอาจังซั่นก็ดี ให้มันโปร่งใสแน่เฮาอยู่ก็อยากให้อยู่ดีมีแฮง ผู้เฮ็ดก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้มันให้เงินบ่ให้มีความหลายๆนั่นนะ
แต่ทางข้อยก็สิโทรปรึกษาทางแม่ใจดีเพิ่น
อืม อืม
ว่า เห็นดีเห็นงามกันแล้วมัน สมมาพระควรอยู่ นะมันเป็นที่เพียงบ่ได้ถมแล้วก็บ่ได้มีคลองน้ำของในอีก
อืม อืมมันมันโดนสูงเนาะมันโดนสูงแม่นแล้ว
มันโนนสูงแล้วก็ ทิศทางแดงในอนาคตเขาสิเฮ็ดเขาหั่นนะ
อืมเห็นเห็นผู้เออ
อ่าเจ้าก็เบิ่งแล้วเนาะ
เออเห็นแล้วกงยอกงจิกผู้เออ
เอออยู่ภาคก็ไปบ้านไปนะ
เออ เออเออเออ
เนาะ
นั่นอ่า
นะละ ตกลงเห็นดีเนาะ
เห็นดีสิบเมตรบนทนก็เอา
อื
มันบ่ได้หอมปานใดได้สิบเมตรบนทนอยู่นี่
ม
สิบเมตรคูณสามยาวบาดยาวไปบัดทางนี้ไปบ่ได้บาดนี่อันนั้นสิบเมตรบนทนนี่ถือว่าก็พอๆกันนะ
อืมอืม
มันได้ถมมันนี่ถมสูงถมเหวอันนี้มันไปถมหยังอันนี้
สมมุติว่า
อืมมันบ่จะคล้องบ่ขาหยังอันนี้
ได้ <coughs> แทกไหม มัน
จะแทกไหมบอก
อ้าวคำบ่แทกไม้เจ้าบ่ได้ใบตาดินหรือสิไปแทกพังรักเอาระยะบ่ ก็คันเฮ็ดแบบนั้นแหละ เชื่อเจ้าตายมาเจ้ามอบให้ไผบ่ได้
อืมเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ก็ให้พ่อบ้านได้เฮ็ดให้เนาะ
อันใด ประมาณเฮ็ดให้บัดสามล้านบาทเนี่ยเพิ่นเอา
สามล้านเรื่องของเป็นดินตัวนั้นบ่ได้เสียแล้วให้เขาเฮ็ดให้ไปไม้ของบ่ได้นั่นนี่
ไผสิเฮ็ดให้เราว่าเราบ่มี
อ่าบ่มีก็ได้บ่มีมันบ่ได้ดินก็ก็เฮ็ดให้แทนใบตัวนี้เฮ็ดใบตัวนี้สิให้ใส่เกินสิเกินมันจะเอาไปเลย
ข้อยก็ หนักใจอยู่เรื่องนี้นะ
ตัวนี้ได้หรือได้เจ้าว่า
ข้อยอยากเสียคนครึ่งกับลาวนะเป็นไปได้นะมันจะบ่นักคุณนักพี่
เอ อ เออเขาสิเสบ่เขา
เขาก็จะบ่ได้รับปากแล้วเพิ่นก็ได้
อ่า
เพิ่นว่าบ่มีเฮาก็จำบ่จักแนวแล้ว เพราะว่ามันอยากได้เฮ็ดให้อยู่นี่มันผัดยากเงินผัดเบิดไปล่ะ
อืม อืม อืมแม่นแล้วเบาเกินบ่ได้แล้วเหมือนแล้วเกินสูงเหมือนแล้วบ่มี
อ่ะ มันยากเด้
เออ เอาเอาหันก็เอา เอาแต่ป้องใสเอาแต่มันให้อยู่ดีมีแห้งเบิด
คัน ข้อยละบ่อยากยากนะคัน
ทั้งหน้าทั้งหลังอืม
ว่าคุ้มเพิ่นเสียผู้เดียวเพิ่นว่าบ่มี
อืม
เพิ่นว่า <coughs> สิเปลี่ยนให้อยู่หน้าเฮือนนี้ในตัวหนึงคันอันบ่เอาอยู่พุ่นก็ได้
อืม เอาจะพูดแล้วเอาอยู่โดนพะโลด
ฮะ
เอาตัวโดนกงยอ
เจ้าน่ะมักอยู่พุ่นเนาะ
เออภาคความไปบ้าน
อืม
มันกงยอเลยมันมีดอกกงยอก็กี่สองอันนั้นน่ะ เอาตะกร้าหันกระหันนั่นแทกออกมาตะหันนั่นเหลือสี่เมตรละเบ้าของเขา เอาแต่สี่เมตรบนทนบริเวณนั่นแหละยา
อืม
นั่นเนาะ
แล้วมันเป็นป่าไม้น้อยจักหน่อย จักไผสิถางเนาะ
บ่ยากหรอกผู้ถาง
ฮะ
บ่ยากผู้ถาง
จ้างเขาจักสี่ห้าสิบไปรายวันเขาก็ไปอยู่ดอกเนาะ
เออไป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 อยู่
ฮะ
ไป เขาถางกองกองแล้วจูดไป นี่หรอก อืม มันโดนสูงนั่นบ่มีที่ต้มก็บ่มีหยังก็บ่มีปล่องใสบ่มีไผเบาไผวาย มันแล้วเบิดแล้วว่าไปตะลุตะดินมันเนาะ
<coughs> เออแล้วมาแล้วเขาถามมาแล้ว
อืม
<coughs> แล้วสิดำเนินการ เฮ็ดเฮือนบาดนี้คันในเมื่อมันแล้วตัวนี้อะนะคันว่าเจ้าตกลงทางแม่ใจะดีเพิ่นก็ว่าเฮ็ดดีแล้วอะนะ
อืม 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 อ่าอ่าอ่า
เนาะ
ก็เออเขาก็จะเบาขึ้นไปนี้กว่านี้เขาก็จะค่อยพยายาม
และเฮือนชานลานแป้นเนี่ย ทางจิตใจท่านหมอนี่ เว้าง่ายๆถ้าเจ้าในใจนะอยากได้แบบใดนะ
เอออยากได้แบบ เทคนิคที่นักไปนั่นแหละของสิสักยาสนาไป
เออเว้า ง่ายๆเจ้าในอนาคตเจ้าอยากเมียนหีบเมียนยาเทื่อมีทุนมีฮอนพอได้ ตั้งคลินิกน้อยพอได้ซักยงซักยาให้บ้านเมือง
อืม เออเออ เออกินอยู่บ้านนี้นะฮะกินอยู่บ้านนี้นะอย่างไรแบบนั้นนะ
โอ้ว่าง่ายๆเจ้าอยากเฮ็ดเฮือนปูน
อืมพูด
โอ้หนักใจแท้บาทนะพี่น้องมันก็แพงแท้เนาะบาทนี่ทางแม่เพิ่น สิว่าอยากเฮ็ดเฮือนไม้ให้ท่านหมอเอ้ย
อืม
แล้วเฮือนไม้นี่ ก็เฮ็ดบ่คันสมมุติว่าเพิ่นพอใจเฮ็ดแบบนั้น
เออประเทศไทยแหละก็จำเป็น
อืม
เอาใจขึ้นแต่ว่าจะได้ขึ้นปูนนั่นแหละ พื้นจะปู
มันจังยืนยาวบ่
เออมันยังยัง
จังเนียนแน่น
เออปู นั่นแหละล่ะหยามันอย่างครับไอ้หัน อยากเฮ็ดทางนั้นว่านั้นดอกออกมัน
เอ่อ
เฮ็ดแบบคลินิกนี่นะพอได้เธอว่าหันบ่ได้เธอเพิ่นช่วยเฮาก็เพิ่นก็เฮ็ดเป็นไปเพิ่นเฮาก็ซื้อยาซื้อหยังมา ซักในเฮือนน่ะนะ
พอได้เว้าง่ายๆแจ้งๆนะพอได้บ่อัน มา วุ่นวายกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็วุ่นวายบ่แห้งแล้ว
อืมวุ่นวายพอแห้งแล้วน้อยใหญ่ก็อย่ามันนะ บ่ตีบ่ทานหรอก
หักอันนี้ก็ค่อย เว้าบ่ได้ได้ท่านหมอเอ้ย
อืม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 
เพราะว่ามันแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยเฮาเท่าใดก็ได้หั้นนะเพิ่นช่วยดินซื้อดินนี่ก็สาธุย่อมือแล้ว
เออเออเออสุดแล้ว เออ สาธุอย่างว่า
นะเจ้านะบ่ได้มีหยังได้นี่เจ้านะคำเพิ่นบ่ซื้อดินให้นะ
อืม เออแม่นั่นแหละ แล้วแล้วบ่ได้มีหยังหยัง ว่าได้สักคือสักยากินตนาไปว่า
เดี๋ยว เรื่องเฮือนน่ะข้อยสิลองงบประมาณเบิ่งว่าเฮือนดินน่ะมันเบิดเท่าใดแหละเฮือนอัน ไม้น่ะมันเบิดเท่าใด
อืม
แล้วข้อยสิแจ้งแม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นพอใจแบบใดนะอันนี้มันแล้วแต่เพิ่นช่วยได้
อืม แล้วแต่เพิ่นซอยเอาจะขึ้นเพิ่นให้ขึ้นเห็นเป็นไป
อ่าเฮาซี้เลือกเอาอยากได้แบบนั้นแบบนี้นี่บ่ได้ได้
อืมอืมเออแม่นแล้วเออ
ท่านหมอเอ้ย
ร้อยก็จะวันเจ้าถามก็ว่าขึ้นว่าจะวันนั้นวันนั้นแล้วว่าเออนี่นะ
เจ้าจะไป แล้วข้อยก็ลองถามเบิ่ง
เอออยากเฮ็ดแบบ นั่นแหละอยากบ่ สักหืดสักยาหันแหล้วนะก็มันพอได้กินไปนะสามมันเบิดอายุ
อีกอย่างเฮือนเจ้านี่มันก็เหมาะเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่ป่าแล้วปล่อยมันหากินตามป่าค่ำมาแล้วมันมาคอกแบบนี้เนาะ
อืม เออมาคอก น้ำในมันก็สิอยู่หันก็สิพักมีก็สิอยู่หันนะ
อ้าวอยู่หั่นแล้วว่าสิซักน้ำให้
อืม
พร้อมได้เดี๋ยวนี้
อืม
สิซักน้ำก่อนจึงเฮ็ดเฮือนนะ
อืม พอได้ปลูกผักปลูกมีกินนี่แหละมานี่ลูกก็สิมาเห็นว่าสภาพพ่อเห็นพ่อตกสภาพการมานี่มันก็มาไกล
ค่อยไปหาแล้วลูกเจ้าวานนะ
อืมให้มันยังน้อยบ่ตีมัน
ให้
มันยังน้อยบ่ตีมัน
ว่าทำอิฐน่ะไปหาบ่เห็น
อืม
เราในบ้านว่าให้อยู่เพื่อนพุ่น
อ๋อ ให้
เขาบ่ไปหาแล้วบ้านคนให้
แล้ววันนี้
ขอขอบอกว่าก็อยากไปถ่ายคลิปไปถามนะ แล้ว
เมื่อนั้นคอยถามลูกเอ้ยคอยก็บ่มีเงินคอยให้สิบพันมา
มันให้
<coughs> สิมาบ่อยู่นำพ่อ มาเห็นพ่อมีบ่อยู่มันหรอกนี่พ่อมีบ่อยู่จะให้มาว่าได้มันหรอกบอกว่านั้น
จากที่เจ้าถามนะ
เออ
อ๋อไม่ว่าคนยังน้อยเนาะผู้ผู้แค่คนบ่เรื่องหน้าเรื่องตาละเขินอายละบ่จักแนวละให้เนาะ
พ่อก็บ่ หนึ่งอายสองมาย่าน แล้ว
มันบ่จักทีบว่าง่ายๆซะ
มาจากที่ยังมันยังบ่ใหญ่
อีกอย่าง คนบ่ได้เข้าสังคม
เออมาหากันสิบสองสิบสามปี
บ่ฮอดข้อยว่าสิบสองปีนี่
หมอเนาะเออสิบสองปีวางนี่สิบเอ็ดสิบสองปีวางนี่แหละ
อ่า คือยังน้อยๆนี่
วางนี่แหละ
โอ้ถ้าว่าเห็นดีเห็นงามแล้วข้อยสิแจ้งทางแม่เพิ่นเด้อซะ
อืม
แนวใดก็ได้
อืม
เนาะ
อืม
อ่า และทางอัน <coughs> เอื้อยเจ้าเด้ที่ว่าบ่ให้ปลูกเฮือนในหันแล้ว สมมุติไปปลูกอยู่พุ่นก็สิบ่มี อัน หยังบ่
เขาบ่เว้าหยังเขาบ่ได้เว้าหยังนะเขาบ่เว้าบ่ว่าหยังดอก
มัน สิเกี่ยวกันหยังหั้นนะเนาะ
อืมอืมบ่เกี่ยวได้
นั่นก็ต้องว่าว่าบ่
เออบ่ถ้ามีของ ดินเฮาซื้อนั่นเลยเพิ่นดินเพิ่นซื้อให้นั่นบ่เกี่ยว
อ่าดิน
อืม
ซื้อกับผู้ใหญ่ซื้อ
ผู้ใหญ่ซื้อถามผู้นั้นว่านั้นถามผู้นั้นว่านั้นไหนบ่บ่ใช่
เฮ็ด เฮ็ดกับผู้ใหญ่เฮ็ด
เออผู้ใหญ่เฮ็ด ไปถามก็ถามผู้นั้นไปว่านั้นถามผู้นั้นไปว่านั้นถามผู้นั้นไปว่านั้นไหน
พอดีมันสิวุ่นวายอีกนะ
บ่ได้วุ่นวายยา บ่อนเฮานั่นเฮ็ดโลดบ่อนเหมาะสมนะฮะแล้วมันบ่ยานก็อยู่ดีมีแฮงอยู่มันบ่มีหยังบ่มีไผเว้าหยังนะ
อืม เจ้าแบบมักแต่โดยมานะฮะเนาะ
เออแล้วมันคงยอหั่น
อืม ตามนั้นท่านหมอไว้ซะนะ
อืม
ค่อยก็ <sighs> หนักใจน้ำเจ้าแล้วจักสิหันมือใดเนาะ
อืม ก็ค่อยหั่นไปอยู่นี่นะมือนี่ก็ค่อยหักหั่นหัก
กินแล้วจะเข้ามาเนี่ย
เออกินแล้วหักอะไรเนี่ยหักก็ติ่งได้นะ
เออดีได้ไหนแล้วเนาะ
เออติ่งได้ตะกี้มันได้ได้นี่ติ่งได้
พยายามเอาไม้มากำไม้น้อยมันเป็นด้ามผ้าด้ามหยังนะ
อืมกำกำโยกำกำได้เบิดโยนี่
พยายามมากำมาเข้าข้างนอก
มึนนี่รุดพรแล้วมึนกันมึนรุดพรแล้วจะคายางยางดู ตะกี้มันมึนอยู่บ่ยาบัดนี้เสาร์นี่ค่อยลุกเพลียวทางเลยก่อน ลุกเพลียวก็ไม่ลุกขึ้น
อันนี้นะถือถือว่าเป็นบุญกุศลแล้วก็ สาธุขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเอ้า
สาธุแม่เอ้ยให้เจ้ามีอายุยืนยาวมันเด้อพันปีจะได้เท่าได้แม่เด้อให้เจ้าอยู่ดีแห้งเออ อืม
รู้สึก แบบใดในเมื่อเพิ่นช่วยซ้ำนี่ท่านหมอสมมุติเห็นเพิ่นเนี่ยเจ้าอยากเฮ็ดอยากบอกอะไรสมมุติเห็นหน้าเพิ่น
เห็นหน้าเพิ่นก็ให้เพิ่นนั้นให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นร่ำรวย
เจ้าอยากกราบเพิ่นบ่
อืม นี่จะกราบผมแล้ว
อายุเจ้าจักปี
โยมพนะ
อายุเจ้าน่ะจักปี
ห้าสี่อ่าห้าสิบสองห้าสิบสามบางนี่แหละ
อายุแม่เพิ่นหกสิบกว่าปีแล้วเด้
โอ้เพิ่นลื่นคอยเนาะ
อ่าแต่ว่าเราบ่ได้เฒ่าเฮาได้เฮาเจ้าค่อยเด้
เออเอาบรรเทาแล้วมันเป็นแบบนี้แล้ว
ลาวนะ <laughs> ค่อยค่อยแล้วว่าอายุเพิ่นน่ะ
อืม
แค่ประมาณ ห้าสิบว่ะ
อ๋อเพิ่นหกสิบปีแล้วเนาะ
หกสิบปลาย
อ่า
ค่อยก็จนตะลึงค่อย
อืม
ถาม เมื่อเช้านี่ก็คุยกันกับเรา
เพิ่นมามานั่นเพิ่นว่าอ่าเนี่ยนั่นเขาก็จับได้อยู่ยังก็จับได้อยู่หาก
ใครมา
หมู่มาเขาจับลูกเขาเขียนเป็นบทเขาก็ สิจับเอาก็ได้อยู่ตะกี้มันจับไปได้เด้อเบิ่ง
อืม อืมอืม
เบิ่งนี่ก็บ่ายก็มึนนะนี่
อืมอืม
นี่ใครได้รู้พอแล้วมัน
ฮ่า
เนี่ยยาดำเขากินเขาซื้อยาดำให้กิน
เฮ็ดจังไดล่ะเนาะท่านหมอ
อืม
มันได้เกิดได้เป็นเบิ่ง
ยาดำ
เอาไปยังนี่
จันนะ
อ่า มาตัดหนวด
ตัดนี่นะสิบาทบาทเนี่ยหลาน
ไผตานให้นะ เจ้าไปซื้อบ่
อืม
เล็กก็เล็บพร้อมบ่เลยเนี่ย
อืม ตัดเล็บมือน่ะตัดเล็บมือเขาตัดให้
ขออนุญาตเบิ่งเงินเด้อ
เบิ่งแล้ว
มีแต่ใบพันกีบนี่
อืม
ใบพันกีบทำใบพันกีบฮอดบ่อัน สี่สิบพันนี่
ดักเขา
ยันบ่ฮอดแล้วเนาะ
เขาก็ไปนับของซื้อกินคุ้ม มาไปซื้อไปนี่มะม่วงเมี่ยงไปนั่นแหละ
สี่สิบพันห้าสิบ ห้าสิบหกสิบยังเงินเจ็ดแปดสิบอันน่ะยังทำนี้บ่
อืม อืม อืม
อืม
ในการ
อันนี้ก็ใบพันอันนี้ใบพันกีบนะฮะ
เออ เออซื้อซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหล้วแต่ละ
นี่ละพี่น้องไอ้เบิดเนื้อเบิดคิงเฮาก็ขออนุญาตบัดคำเด้อท่านหมอก็
มาไปซื้อกิน เออเท่านั้นแหละ
เฮาขอเบิ่งกันเพิ่นบ่ได้ว่า
เออ เท่านั้นแหละ
<coughs> บ่ว่าหยังเฮาเป็นผู้ช่วยเพิ่นเฮาขอเบิ่งก็บ่น่าเกลียดนะ
เออเออนะเบิ่งรถอืมเบิ่งรถแล้ว
หรือว่าท่านหมอบ่พอใจบ่เดี๋ยวนี้
บ่เบิ่งแล้วแหละ นั่นซื้อข้าวกำซื้อมะม่วงกินไปนั่นแหละบื้อไปซื้อหยังอีกกินกินไปกินเครื่องหนึ่งยา
อืมๆๆ อ่า
อยากไปกินอีกนอนนอนอยู่นี่ไม่แม่นอย่างไรมันไม่มีไผบนวาเฮานอนรับ
คันว่า
เรื่องเราอีกนะ
อ่า คันว่าตกลงปลงใจบาดนี้เนาะเฮาไปทางโลด
อืม
แล้ว เรื่องแทกเรื่องหยังน่ะเฮาไปแทกยามใดก็ได้เฮ็ดเฮือนแล้วก็ไปแทกก็ได้
อืม เออได้เออของหูจักให้ความตอบเลย
เพราะว่ามันคุยกันแล้วเด้นั่นน่ะ
เออ แม่นเฮ็ดแล้วแหละเออ
เนาะ เนี่ย
เอาเหนียว
ในวันเอ้าเบาลิสบายดีเบาลิ
สบายดีเปล่าลิ
ท่านหมอเพิ่นตกลงแล้ว
อืม
จะไปอยู่ด้านไหน
อ่า
อืม
กินขนมอยากเข้าแห้งเต้
ใครก็ให้ปีอันหักคอเพิ่นว่า
อ๋อเนาะ ใช้
อย่าเว้านะนั่นนี่ท่านหมอ
อย่าไปไปเขาจะไป บ่เขาได้ อืมกลัว
อืม
เบาลิซื้อไหมฮะ
ตำรวจ
เป็นพวงเด้อ
อืม
อืม
ไอ้บอกกำลังมา
เอา ฮะ
กำลังมา
อืม
ไป
เฮาก็ได้ดำเนินการ มาอยู่นี่เฮาก็ดำเนินการแบบราบรื่นบ่หนักใจหยัง
เออสบายใจแบบนี้
อีกอย่างมันก็บ่มีปัญหาหยัง
อืม
นะดินมันก็สมมาพระควร
อืม
สมมาพระควรแล้วมันเพียงเด้มันบ่ได้ถมได้ใส่ปลูกเฮือนใส่เลยเงินสิมาถมดินนะเฮามาเฮ็ดแนวอื่นดีกว่า
อืม เออมาเห็นเถินดีกว่า
เนาะ อืม มันหนา มันก็งบ
อืม
งบค่าใช้จ่ายมันก็
อืม
ในหัน เนาะ
อืม
เรื่องแทกที่ดินว่านะได้บ้านมาแทกมาอย่างนะอีกปีหนึ่งสองปีเจ้า ได้เงินได้อย่างเจ้าน้ำเพิ่นมาแทกเองก็ได้คันเจ้าอยากได้เป็นของตัวเองหั้นนะ
ได้ เออได้ได้บ่ยากดอกอันของเจ้าเอาเป็นน่ะดิ
เออ
เขาก็สิบอกเคร่งครัดบ่บังคับว่าให้เจ้าเด้อจ่ายฉันจังซี่ไอ้แข็งก็บ่
เดี๋ยวได้ใส่เงิน บ่
เพราะว่าเพิ่นก็ง่ายนำเฮาแล้วได้เพิ่นเปลี่ยนให้
เออมันเป็นน่ะเด้เป็นดิน
อ่า
ของเฮาซื้อล่ะ
อ่า
นะ
นะ เอาแบบนั้น
อืมมันเออมันง่าย
เนาะ มันก็
เอาแน่มันง่ายเอาแน่สำบายให้อยู่ดีมีแฮงเบิด
ว้าวแนวใดมันสิราบรื่นสิถูกต้องปรองดองกันคนนะ
เออเออมันง่ายเอาแน่มันง่ายเอาแน่มันจบมันเจอแล้วมันง่ายผู้อยู่ก็ง่ายผู้
อืม
น่ะ
สร้างก็ง่าย
ง่ายแล้วก็บ่ให้นักพุ่นบ่ให้นักพี่
อืมให้สบายใจเบิด
ให้ ให้สำบายใจทั้งสองกำสองฝ่ายได้
อืม
ถ้าว่าง่ายแล้วมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนักใจนี่ก็ มันบ่ราบรื่น
เออกินรถกินรถ
กินไหมเจ้านะ
กินรถไหน พอกินแล้วแล้วมันนั่นก็กินได้เดียวกินรถ
มันแน่นบ่
อืม กินรถ เอาละ
บ่ให้จับให้เจ้าเอาเอา
ให้ชื่อนี่
อืม
ท่านหมอ
อืมเอารถ
ลองก่อนเด้อ
อืมเมื่อเฮาได้ร่วมกับเอื้อยแข่งก็เฮารู้สึกแบบว่าโล่งใจแบบว่าราบรื่นขึ้น <coughs> เราก็บ่ยากนำเฮาเด้
อืม
เราก็
กินรถเอาเบิดรถ
อืม
เปลี่ยนให้เนาะ
ค่อยไปแล้วเนาะ นี่คือบ่บอกกินไหม
บ่นะข่อยอายยาไหม
พี่บอก พี่
เฮ็ดแล้วมันหวาน เนาะ
อืม
มีแต่ว่า ดำเนินการ ค่อยสิเจ้าเห็นพวกเป็นตาได้ย้อนแล้วบอกเขาเรื่องทางป้าหัน จ้างเขา
อืม
ป้าสิบเมตรมณฑลน่ะมันมีแต่ไม้น้อยๆนึงเด้
ไม่บ่ใหญ่
เขาสิเอาบ่จักแสนหนึ่งแบบนี้นะหรือว่าห้าสิบพันเจ้าลองจับเขา
อืม
เบอร์ทางเอง
นะ
นะ
ให้ไผทาง
เนาะ
อืม
ไว้ท่านหมอทาง
หมดโย
อ๋อสั่งบ่ได้
บ่าว
อ๋อ
คันท่านหมอหันคือตะกี้มึงให้ง่ายแล้ว
ง่ายนะฮะ ฮะงานนี่เรานี่
ทางท่านหมอทางบ่ต้อง
นี่หากระสิงับได้ ตะกี้งับแบบนี้กันนี่
คันเฮาสิทางว่าเฮาก็หลายอันแล่นเนาะ
อืมเขาสั่งแล้วให้เขา
จ้างเขาทำสี่ห้าสิบเขาก็ทางอีกแล้วสิบเมตรมณฑลหนึ่งป่าน้อยๆไปบ่พอคาบ
อืม อืม
เนาะ <coughs> ลองจับเบิ่ง
เขาสั่งให้
มาค่อยสิให้ดอกเงินสิดอกบอกเขาเด้อ
อืม อืม
เรื่องทางป่าก็ได้ เฮ็ดให้เจ้าได้อยู่นะมานะเนาะ
อืม
แข่งที่เขา
น้อยใหญ่บ่ตีบ่ทาน
ทำนี่แล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดจำเตียงเจ้านี่เนาะ
อืมจำนี้ก็เอามาตีบ่ทาน
<laughs>
มันจะน่าไปไปวันแรกเธอมันสื่นสั่นกันคอยยาคอยเช้าเนี่ยคอยก็หาใครขึ้นจากยาพอได้อยู่ได้กินตัวเองนะครับเลี้ยงหมูดูไก่ไปนั่นแล้วปลูกผักปลูกมีไปนั่นแหละ
แม่น แม่นแล้วมัน คำเฮาดูเฮาไปอยู่แล้วเฮาดูเนี่ยมันบ่อดตาย
อืม
อาชีพเฮา คันสมมุติมีน้ำมีหยังในอนาคต สมมุติเฮาบ่มีไฟฟ้าก็ การเก็บแสงมาพอได้ใต้ได้อัน
เออก็แล้วไป
สากแบตเนาะสมมุติมีโทรศัพท์ก็ได้ส่ำนั้นนะบ่อยากหรูหราหยังมากมายดอก
อืม อืม เออ
เนาะ
อืม
เพิ่นช่วยส่ำนี้นี่ป้าตัวยกมือท่วมหัวยังบ่นั่นเนาะสาธุย่อมือ
สาธุ อืมสาธุคอยก็ดี
เฮ้ยข้อยก็ บ่คิดว่าสิ ได้ส่ำนี้ได้เข้ามาช่วยเจ้าแต่ทำอิฐเนาะข้อยก็ขอบอยากให้เจ้าได้แล้วข้อยมา
อืม อืมแม่นแล้ว
กูอะกลุ่มเมื่อแซ่อยู่ในนี่เนาะ
กินได้ไหมก่อนนะ
อืม
ย้อนหยัง
ตายนั้นบ่อืมปานนั้นกิน
มันแนวอีตนนลีให้ตอนนั้นปันให้ให้เบิ่งคู่มือ
อืมให้นะมีมันอยู่
มีบ่อยู่ไอ้น้องก็บ่ว่าบ่ให้กินข้าวไปกินข้าววัดน่ะนะแต่พอเป็นแบบนี้เพิ่นก็ยังเบิ่งอยู่ก็ยังดีเนาะ
อืม เขาจะวัด อืมเบิ่งก็ไทบ้านไทเมืองไทหยังก็ ห่มห่ออยู่เดี๋ยวนี้เขาก็เบิ่งอยู่ได้ ไทบ้านก็บ่ตีไทบ้านก็ตรงนี้บ่แม่นบ้านเฮาเนาะ ในบ่แม่นพี่น้องเฮาใกล้เคียงกันนะไทบ้านนะเขาต้องเบิ่งอยู่แล้วบ่เบิ่งยันเสียบ้านเขาว่า แต่นั้นเฮาก็บ่ได้เว้าหยังดอกกับบ้านกับเมือง
อืมอืมอืม
เขาหักแพงหรอมันย่านเสียบ้าน
อืม
<laughs> โอ้ท่านหมอเอ้ย มีแต่ว่าเจ้าน่ะ
โชคดีแล้วนี่
อืม
ให้พยายามใจเย็นลงสิ่งที่
เออ
ข้อยอยากแนะนำได้ท่านหมอได้
เออเออเออ
ใจเย็นเรื่องเรื่องเอื้อยเรื่องน้องถ้าเกิดว่าเขาจมเขาว่าจากชั้นจากที่ก็บ่ให้ชาเขาหลายเขา
อืม
เขาเป็นผู้เบิ่งเฮา
อืม
เพิ่นน่ะ เพิ่นก็หงุดหงิดแน่แล้วเบิ่งคนไปบ่เป็นเนาะ
อืม
เพิ่นเว้าหยังครับ
อืม
บุพาวซาพาว่าเพิ่นอดเอา
อืม อืม
เฮา อยู่ได้ย้อนเพิ่นได้ถ้าบ่มีเพิ่นเบิ่งนี่
แม่นเลย
บ่จักแนวเฮ็ดแล้วตายแล้วว่าแจ้งๆซะ
แล้วแล้ว มันก็บ่ได้เลยเกแล้วเฮาเป็นแบบนี้แหละก็เอ้ยเว้าได้ก็อยู่ไผเว้าได้ก็อยู่ลูกหลานเว้าได้ก็อยู่เฮาเฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นแล้ว
เพิ่นแน่ไปโรงวัดโรงหมอเพิ่นก็แล่นก็พาไปฮะเอาซำใดญาติพี่น้องก็ซำนั้นแหละเบิ่งกัน
อืมใครน่ะแหละเดี๋ยวนี้ อืม ใครน่ะแหล้วว่าใครอีหลีใครน่ะบ่ว่านั่งได้ย่างมานี่
ลูกเองก็ได้เนาะ
อืมนอนลุกเองได้เช้านี้ เอาลูกบ่ได้วันนี้ลุกเองได้แล้วก็ย่างซอกๆแซกๆได้นะ พอเฮาเผลอสาวขึ้นดิได้เจอเผลอมันก็สิได้
แปลว่าเอาแข้งมาย้อนแล้วย่างไปเองแบบนี้ได้บ่ ไม้กันเท่าไปใช้ไหมนี่
แม่กันเท่าจะพุ่นบ่ได้เอามา
อืมอ่าเฮ็ดไปบ่ไม้กันเท่ามาเฮ็ดย่าง
จนบ่ายๆจนแดดอ่อนนี่เขาคุมเขาสองคนเขาอยู่สองพระค้างอย่าหลง
อืมอืม
เขาเขาเขาบ่ได้นั่นเนาะ เขาให้ย่างไปกินวันนี้เขาสิฮับเราไม่เขาสิฮับพอนะ
อืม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  เงินไผอันเอาเจ้าย่างชวนลาย
อันนี้นะ
อืม
อีเงาะเนี่ยน้องอุณาบเนี่ย
และ เพิ่น เจ้าจ้างบ่หรือบ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างแล้ว
โอ้
หาหมู่บ่
แฮงดีแล้ว
เออบ่จ้างบ่ได้จ้างแล้วบ่มีเงินเอาใช้กะ <coughs> มี เปิดพูดแล้วสาวใดบ่ได้จะใช้ก็เขาก็บ่ได้ว่าอะไรเงินคำเขาก็บ่ได้ว่าดอก
เท่าได้เท่าได้ได้ใช้อะนะถาม
อืม
หาลูก
ถ้ามันได้พุ่นแล้ว
ถามท่านหมอหน่อย ถ้าเจ้าชัก
หา
เออ
ยาได้เพิ่นบ่ ฮะ
หาลูก
ถ้าเกิดทักยาได้พุ่นแล้วอ่ะสาวหาได้พุ่นแล้ว
สมมุติเจ้าหันนะบ่
เออเขาก็บ่ได้ว่าอะไรดอกเขาก็ได้ แฟนเพิร์ดนี่
เออจักนาทีแล้วบ่โอลิเดี๋ยวนี้
แฟนเพิร์ดนี่เบิดแล้วแฟนเพิร์ด
เช้าหา เช้าหก
โย่ คือบ่เว้าได้ซะนะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ยืดยาวแล้วสิได้จบคลิปลงแล้วเรื่องราวก็แบบที่ว่าแหละเนาะ ก็คือตกลงเห็นดีเห็นงามกันแล้วทางท่านหมอแล้วก็ทางเฮาก็คือว่าสมมาพระควรอยู่แล้วก็บ่าวโอลิเพิ่นก็ว่า
อืม อืม
สมมาพระควรอยู่ไปเบิ่งนํกันเนาะบ่าวโอลิ
แม่น เพราะมันดินงามเลยเฮา
เจ้าเคย ซื้อสิบเมตรคูณสิบเมตรก็สามหมื่นก็เคยแล้วบ่
แม่นสามหมื่นปลายไปแล้วรวมทั้งนะ
ผันแห้งหลายปีแล้ว
แม่น
อ่า
สี่ปีห้าปีอะ
อันนี้มันเป็นดินเพียงราบลื่นแห้งในท่านหมอเอ้ยอ่าสูงแบบบ่ย่านน้ำพัดไปใส่อีก
เล่นเพลง สูงทั้งสูงผม บ่บ่ย่านหัน โดนตัวนี้โดน โดนนี่นะโดนช่วงเหินเขาไปนี่แล้ว
แล้วก็มันติดทางอีก
เออทางแดง
มี อ่ามีแต่ว่าไปแทกแทกแทกละเรื่อง ในบ้านนะอย่างเฮาบ่พาฮอดเพิ่น
อืม
ในอนาคตไปเจ้ามีเงินมีคำทักยมชักยาได้เจ้าอยากไปนำเพิ่นมาแทกข่อยอยากได้เป็นดินของตัวเอง
เออ เออ
เจ้าจังสิมีกรรมสิทธิ์มอบให้ผู้นั้นผู้นี้ก็ได้นะเจ้าอยากให้ไปก็สุดแล้วแต่เจ้าบัดนี้
อืม ให้ลูกกูแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ท้ายชาวแข่งไว้เป็นหลักฐานพร้อม
อืม
ท่านกันท่านนะเนาะ
ถ่ายแล้วเด้
อืม
เจ้าถ่ายแล้ว
ก็ถ่ายคลิปนึง
ที่มอบไว้
คลิปมือมอบนะ
อันนั้นนะเออเปลี่ยนอันนั้นต้องยืนยันกับท่านหมอ
บัดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใช่นะเออ
ต้องยืนยันต่อหน้าท่านหมอดิ
อ่า
เออ
มาแล้วนะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
<coughs> เพราะว่า <coughs> สิให้เฮา จ่ายค่าในบ้านนี้เฮาก็
บ่ยาบ่จ่ายนะ
ยามใจเจ้าหาวิธีเองบัดเจ้าบ่หั่งเจ้ามีพูนอ่ะนะ
บ่บ่ให้จ่ายก็เป็นดิน
<coughs> เรื่องสิขอผู้ใหญ่มาเฮ็ดทุกอย่างนี่เฮาก็เกรงใจเพิ่นหั้นนะท่านหมอ
อืม แม่และเก่งใจเพิ่นอืม
เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ซื้อดินให้นี่เฮาก็ดีใจพอแฮงแล้วเนาะ
เออ ดีบกดีใจนำเพิ่นแล้วให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นสุขเพิ่นมาความเจ็บเจ้าจะได้ความใครจะมีเด้อเอ้ยเด้อ
อ่ะจบคลิปเลยท่านหมอ
อืมอ่าให้ อ่าให้อยู่ดีมีแฮงขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคน
ขอบบุญขอบคุณ เอฟซีเบิดสุขูสุคน เบิดสุบ่งสุบอนและที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้เนาะ
เออสบายดีอืม
ท่านใดเว้าอีกแจ้งและท่านใดบ่มักกะ กรุณาบ่ให้ด่ากันกะให้เลื่อนผ่านเนาะ
อืม
ท่านใดมักกะขอบบุญขอบคุณเนาะ
สาขอบคุณขอบคุณนำหลายๆ
เอาโอเคบายนี้เนาะอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบายคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เบาลีหยุดกล้องให้แน่
อ่าโอเค อืม